สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะมาดูคู่มวยหยุดโลกนะครับนะฮะผมก็สมิง
สู้สิ
พระรามนะฮะได้รับหน้าที่มาเป็นผู้ภาคนะครับ
แกจำไว้นะวันนี้แกต้องชนะให้ได้ไอ้หมูป่า
มวยคู่หยุดโลกวันนี้นะครับ แล้ววันนี้เราได้รับ
มันจะหาวทำไมนะหาวทำไม
นายกสมาคมสามล้อนะครับ
โอ้โหวันอื่นไม่ได้เหรอ
ก็วันนี้วันนัดชกของเรา
คุณสังสโต เป็นผู้ตัดสินบนเวทีครับ
วันนี้ไม่ไหวอ่ะง่วงอ่ะ
อ้าวทำอะไรมาง่วง
ก็ไม่ได้หลับมันต้องสามวันสี่วันแล้วเนี่ย
ทำไมไม่นอนน่ะ
ก็พยายามจะนอนแล้วมันนอนไม่หลับก็เลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าให้นับแกะถ้านับแกะแล้วมันจะหลับ
อืม โอ้ เอาแล้วแกนับไหม
นับ
อ่าแล้วมันไม่หลับอ่ะ
นับไปได้ถึงเก้าตื่นอีกแล้ว
แล้วตื่นทำไมไม่นับต่อไปเรื่อยๆ
อ้าวถ้านับต่อไปมันก็ถึงสิบถ้าถึงสิบเราเป็นนักมวยเราก็แพ้น็อกกันสิ
โอ
ถึงเก้าตื่นอีกแล้ว
้ เฮ้ย ถึงเก้าตื่นอีกแล้ว
จริงๆ เออ
เฮ้ยนะวันนี้แกชนะแน่แกเชื่อฉัน
ทำไมอ่ะ
เออมันทำไมหรอกแกชนะแน่วันนี้แกต้องชนะเป็นแชมป์อย่างแน่นอนไปเลยไปเลยเฮ้ยไปเลยไปเลย
นอนก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องนอนนะกลับไปนอนที่บ้านทีหลังไปเลยเร็วเร็วเร็ว
กรรมการได้เรียกนักมวยทั้งคู่นะฮะ
เฮ้ย
มา
ไม่ต้องกลัวนะสู้เขาสู้เขา
เอ้นักมวยไฟแดง
เวลาน้อยเวลาน้อย
เฮ้ยไป
เอาละครับ
เปลี่ยนดอลกระมอยตับกรอมกับแซกระเวท
เขาบอกว่านักมวยทั้งคู่ห้ามต่อยใต้เข็มขัดกันนะครับ
เฮ้ย
คุณแปลได้ด้วย
เมียผมคนสุรินทร์
อ๋อคนสุรินทร์ผมก็พูดได้
คุณคนที่ไหนอ่ะ
ผมไม่ใช่คนแถวนั้น
แล้วคุณคนแถวไหน
ผมคนในนั้น
โอ้โหหนักเลยลกลากฝังอยู่นั่นแน่ <laughs> นะ นะครับ
เวลาต่อยห้ามต่อยใต้เข็มขัด
เมียงตัวอยู่อันปรตายา
ไม่ต้องให้เขาพูดเองเราไม่ต้องพูดแล้ว
เอาจ้าจ้าจ้าเชิญครับ
พูดแล้ว เอ้าพร้อมให้ ตับ
เอาเดี๋ยว
ก็
อะไรมายกแรกให้หยุดแล้วสต็อปทำไม
ตับแปลว่าชกอ๋อ
เอาเอา
เอา ไอ้ ตับจก
เอานักมวยฝ่ายแดงก็มัวมายืนหาวอยู่ได้นะครับแม่เหมือนอะไรลงสักอย่างนะครับ
ได้แล้วชกได้แล้ว
เอาละครับตอนนี้นะ ฝ่ายน้ำเงินนี่รู้สึกว่าจะเข้มแข็งกว่าฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงนี่นะครับโอ้ดูเชิงอยู่หรือยังไงแล้วก็ไม่ทราบนะครับฝ่ายแดง
สู้สู้
น้ำฝ่ายแดงทีบซ้ายไปฝ่ายแดงทีบซ้ายไปน้ำเงินซ้ายขวาทีบซ้ายทีบซ้าย ทีบโอ้โห
ตับสะดาวปูน
โอ้โดนเข้าไปแล้วครับเต็มกระดงคางเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าไล่เข้ามุมไปแล้วครับกรรมการครับ
มวย
หนึ่ง
ปีร
สอง
ใบ
สาม
มูล
สี่
ปรำ
ห้า
ประมวย
หก
ประปิล
เจ็ด
ประใบ
แปด
ประมูล
เก้าเอาแล้วครับแต่เอาแต่ฝ่ายแดงสามารถเด้งขึ้นมาได้ครับท่านผู้ชมครับแม่ดูสิครับเอาหาวอีกแล้ว
เอาละเอาละ สู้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 แล้วสู้
ชก
เอาแล้วครับน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาแดงที่ซ้ายน้ำเงินเข่าขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาโดนเข้าไปแล้วกระโดดไปแล้วครับโอ้โหเตะตามนะครับซ้ายตกครับ
โอ้โห เฮ้ย สู้ลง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 
มวย ปี
สอง
ใบ
สาม
มูล
สี่
ประ
ห้า
ประมวยประปิลประใบ
เจ็ด แปด
ประมูล
เก้า จะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเด้งขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหไม่รู้ว่าสักลิงลมหรือเปล่าครับนะฮะล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกครับ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนี่นี่
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเมาหมัดครับเมาหมัดครับ
สู้สู้เราเราเรา
โอ้ยน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้โหแดงยัดซ้ายน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาแดงยัดซ้ายโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับพลาดครับซ้ายตกครับโอ้โหกระเด้งหลังพิงเชือกเลยครับเอาแล้ว
มวย
หนึ่ง
ปีร
สอง
ใบ
สาม
มูล
สี่
ประ
ห้า
ประมุยประปีร
หก เจ็ด
ประใบ
แปด
ประมูล
เก้า
โอ้ยสู้ได้สู้ได้สู้เอาละเฮ้ย
อ้าวระฆังหมดยกครับระฆังหมดยกแล้วนะครับโอ้โห
โอ้โหมานี่มานี่อยู่นี่มานี่โอ้ย
แม่ระฆังช่วยไว้ได้นะครับ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
นะฮะท่านที่มีอาการไอหืดไอแหบไอแห้งไอจนรากแดงรากเขียวไอจนเสียวหน้าอกไอจนเป็นวัณโรคไอจนตกกระไดไอกระดอกกระแดกกระดกกระดนโดกกระเด้งลงไปกระด้งกระดุกกระดิกไม่ได้โปรดใช้ยาดีตาฤาษีขี่รถถังครับ
ช่วยเขาช่วยเขา เร็ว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 
เอ้าระฆังยกที่สองเริ่มแล้วครับดูที่ฝ่ายแดงจะยืนอยู่ได้ไหมครับ
เร็ว
กรรมการเรียกไปกลางเวทีแล้วครับตอนนี้
เร็วต่อยแล้วเร็วเร็วเข้าไป
นะฮะ เอาแล้วครับอันนี้อ่อนละโหยโรยแรงนะครับอ้าวเหมือนอะไรลงสักอย่างนะครับ
ตับ
ชกฝ่ายน้ำเงินเนี่ยต่อยขวาต่อยซ้าย น้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาเหมือนจะหมดแรงนะครับน้ำเงินก็เหมือนจะหมดแรงต่างคู่ต่างจะหมดแรงทั้งคู่เลยนะครับ
เอาแล้วสู้
นะครับเอาเข้าขวาครับอ่อนละโหยโรยแรงทั้งคู่ครับ เอาเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับโอ้โหเวียงมาซ้ายเข้ากระโดงคางครับ
เอา เร็วเร็วเร็ว
นับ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 มวยปีร
กรรมการนับ สอง
ใบ
สาม
มูล
สี่
ประ
ห้า
ประมุยประปีรประใบ
หก เจ็ด แปด
ประมูล
เก้า
นับ
สิบเอา หยุดในการชกครับฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะครับโอ้โหพลิกล็อกหน้าดูนะครับมวยคู่นี้นะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย
ดูสิครับ
นี่มานี่มานี่
เป็นไปได้ยังไงนะฮะกรรมการชูมือให้นักมวยฝ่ายแดงครับ
เฮ้ยเห็นไหม บอกแล้วไงว่าเองไม่มีทางโดนน็อกเด็ดขาดพอนับถึงเก้าเองลุกปุ๊บเนี่ยเองชนะแน่ๆ
เหรอ
เออ
อยากกลับบ้าน
กลับทำไมเล่า
เอออยากได้หมอนอยากนอน
โอ้ยตายหลับซะแล้วเฮ้ย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า